อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในเดี๋ยวนี้ ใครจะรู้ความตายว่าจะเกิดกับเราได้แม้พรุ่งนี้ พุทธสุภาษิตเตือนจิตสะกิดใจ ให้เราไม่มัวเมาประมาทหลงจมอยู่กับวันเวลา กับวัยกับความไม่มีโรค ความหลงเพลิดเพลินสนุกสนานกับเวทนา สุขทุกข์ไปวันๆ เพียรเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เพียรเพื่อความสมบูรณ์แห่งวิชชา เพียรเพื่อพัฒนาจรณะ เพียรเพื่อเข้าถึงพุทธธรรมชำระล้างจิตใจ ให้ใสสะอาด ทำลายสิ้นมลทินสิ่งเศร้าหมอง และนิวรณ์ถอนตัณหา ละทุกข์ละสุข ทำจิตใจให้อยู่เหนือโลก เหนือความยินดียินร้ายในประการทั้งหลาย อัตตาเก่าต้องให้เห็นแจ้งถึงความดับสลาย อัตตาใหม่รักษาใจไม่ให้หลงไปยึดติด เห็นเป็นเพียงวัตถุปรมัตถ์อาการ วัตถุหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบสัมผัส เช่น รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสธรรมารมณ์ อะไรก็ตามสิ่งที่กระทบได้ สัมผัสได้ เป็นวัตถุทั้งนั้น เป็นแค่รูปเท่านั้น ถ้ารูปหรือวัตถุกระทบจิต จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว หลงปรุงแต่งตาม จิตนั้นอาการนั้นก็เป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์หมายถึง จิตที่ตั้งมั่นรู้เห็นเป็นปัจจุบัน ขณะจิตไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ทุกสิ่งอย่างเป็นแค่รูปธรรมนามธรรมเท่านั้น จิตรู้เห็นเองปล่อยวางเอง เห็นทุกข์วางทุกข์ อากัปกิริยา ไม่ว่าของรูปหรือนาม ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น จิตปรมัตถ์สัมผัสนิโรธได้บ้างแล้ว แต่ยังไม่สนิทแนบแน่น อาการหมายถึงภาวะความเปลี่ยนแปลงของจิต เมื่อไม่หลงปรุงแต่งตาม ภาวะผู้รู้ผู้เห็นก็แจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ไม่เคยเป็นก็เป็น เคยสงสัยลังเลใจก็แจ่มแจ้ง ด้วยปัญญาออกมาจากจิต มืดเกิดสว่างเกิดโง่ เกิดฉลาด จิตโล่งโปร่งเบา เห็นเป็นอย่างอยู่ภายใน เห็นได้ชัดว่าจิตใจมันดี แต่ไม่ใช่อาการดีใจเหมือนกับสมัย เมื่อครั้งรู้รูปนามใหม่ๆ จิตมีภาวะความเป็นกลางด้วยตัวมันเอง จิตเปลี่ยนสัมผัสถึงอาการ เป็นมรรคเป็นผล เป็นมรรคเป็นผล เปลี่ยนเป็นลำดับลำดับไป บางทีก็เป็นแค่มรรค บางทีก็เป็นได้ทั้งมรรคทั้งผล สิ่งสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ พละกำลังของจิตทั้งห้า หรือสติสมาธิปัญญารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เรียกมรรคญาณ หากความพร้อมแห่งธรรมมี ก็อาจทำลายอุปทานขันธ์ เชื้อแห่งกองทุกข์ได้ในขณะจิตหนึ่งเท่านั้น สภาวะธรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นในจิตเราไม่ได้เลย หากความเพียรเรายังอ่อนน้อยด้อยค่า ผู้หลงมัวเมาประมาทปราดติเตียน รู้เรื่องจากการฟังไม่ได้ช่วยให้เห็นแจ้งในอริยสัจ แม้ปฏิบัติหากไม่จริงไม่จัง เราจะได้สัมผัสธรรมแบบเปลือกๆ หากเป็นการขุดเจาะน้ำก็ได้น้ำตื้นๆ น้ำผิวดินดื่มกินไม่ปลอดภัย ต้องถึงขั้นน้ำบาดาลโน่นเลยทีเดียว ฝึกจิตแต่ละทีต้องถึงปรมัตถ์ ต้องให้เป็นมรรคเป็นผลกันเลยทีเดียว